หยุด ไม่เรื่องของตัวเองหล่นอยู่นี้หยิบขึ้นมา
เอ็กซเรย์ AV ค่ะ
หล่อ
สูงจังอะเรา
ขอโทษได้ไหมล่ะ
มึงเตี้ยหรือเปล่าเพื่อน
อ๋อลืม
โอ้ยมีคนมาให้กำลังใจ
นี่เหรอแม่มดโดนเยอะเลยนะฮะ เห็น breakdown แม่มดแล้ววันนี้
ให้กำลังใจหน่อย
ครับผมสู้ๆครับ อยากถ่ายซีนนี้ตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วอะเพราะว่า ตอนเวิร์กช็อปกันซีนนี้เป็นซีนที่แบบว่าประทับใจที่สุดแล้ว อยากถ่ายซีนนี้ที่สุดชอบซีนนี้ที่สุดครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าซีนนี้จะเป็นไงครับ
สมัยตอนมัธยมใช่ป่ะผมอะอยู่กับเพื่อนกลุ่มที่แบบรถซิ่งมอไซค์
มอไซค์
แล้วพอทีเนี้ยรถมันมีปัญหาเกือบโดนกระทืบ
เฮ้ยทำไมอะ